วงจรวิธีการอัปเกรดเสียง วิธีการต่อปรีแอมป์รถยนต์เข้าแอมป์จิ๋วบลูทูธให้เสียงแน่นขึ้นสำหรับเพื่อนนัก DIY มือใหม่ดูจบสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะยกเฉพาะวงจรให้เพื่อนนัก DIY มาทำความเข้าใจนะฮะว่าเราจะมีวิธีการต่อยังไงนะครับไฟที่ใช้งานจะเป็น switching 12 โวลต์ 1,400 วัตต์นะฮะจ่ายกระแสได้สูงสุดอยู่ที่ 114.17 แอมป์ ผมจะใช้ main switch on off ตัดต่อไฟขั้วบวกที่ออกจาก switching นะครับ ไฟเลี้ยงจะถูกแยกออกเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 จะผ่าน Step Up Boost Converter boost ไฟจาก 12 โวลต์เป็น 35 โวลต์ จ่ายให้กับแอมป์จิ๋ว ZK-HT213G ชุดที่ 2 จะเป็นไฟเลี้ยงปรีแอมป์รถยนต์ 7 band นะฮะ เป็นไฟ 12 โวลต์ และไฟเลี้ยงชุดที่ 3 จะผ่าน Step Up Boost Converter 1,200 วัตต์ตัวที่ 2 ปรับไฟจาก 12 โวลต์เป็น 50 โวลต์ จ่ายให้แอมป์ขับซับ ZK6002 สิ่งที่ต้องคำนึงในวงจรนี้ ภาคจ่ายไฟควรจะจ่ายกระแสได้สูงพอสมควร อย่างเช่นในคลิปนี้จะใช้ switching 1,400 วัตต์ จ่ายกระแสสูงสุดได้อยู่ที่ 114.17 แอมป์ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่นะฮะ ต้องใช้ความจุที่ 15 แอมป์ถึง 20 แอมป์นะฮะ ถึงจะไหวสำหรับวงจรนี้ เนื้อหาต่อไปไปดูการต่อวงจรลำโพงกันนะครับ ต่อไปมาดูการเชื่อมต่อสัญญาณและลำโพงครับ แอมป์จิ๋ว ZK-HT213G จะถูกปรับแต่งเสียงด้วยปรีรถยนต์ 7 band นะฮะ เราจะต่อปรีรถยนต์เข้าไปในตำแหน่งจุดต่อปรีไมค์ in out นะฮะ ตามรูปนะครับทำการผลัก DIP switch SW2 มาด้านหน้าทั้ง 3 ตัว ต่อสายสัญญาณจาก connector J3 มาเข้า AUX in ของปรีรถยนต์ ต่อสายสัญญาณจาก Output Front ของปรีรถยนต์มาเข้า connector J4 ของ แอมป์จิ๋ว ZK-HT21 และทำการต่อสายสัญญาณ sub out จากปรีรถยนต์มาเข้า Input ของแอมป์จิ๋วขับซับ ZK6002 ต่อไปมาดูการต่อลำโพงนะครับ แอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel HT213G เนี่ยผมจะต่อเป็นระบบ 2.1 Channel โดยตรงนะฮะเสียงกลางผมใช้ตู้
ลำโพง
6.5 นิ้ว phase plug 4 โอห์ม 350 วัตต์ และก็ลำโพงเสียงแหลมผมใช้ 4 นิ้วแบบจาน เสียงแหลมทนกำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ 500 วัตต์ ต่อคั่นด้วย capacitor เสียงแหลมที่ขั้วบวกนะฮะ 3.3 ไมโคร 250 โวลต์ ลำโพงซับเบสของบอร์ดหลักผมจะใช้ 8 นิ้วนะครับ ต่อที่ 4 โอห์ม และแอมป์ขับซับ ZK6002 ผมจะใช้ขับลำโพงซับเบส 6.5 นิ้วคู่เป็นแบบสเตอริโอนะครับ แอมป์จิ๋วขับซับ ZK6002 เราสามารถที่จะใช้ลำโพงได้ตั้งแต่ 8 นิ้วจนถึง 12 นิ้วนะครับพอดีตอนนี้ตู้ 12 นิ้วผมกำลังปรับปรุงอยู่ก็เลยยังไม่ได้มาต่อทดสอบให้ดูนะฮะและอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ นั่นก็คือสายสัญญาณไว้ต่อระหว่างบอร์ดนะครับสายสัญญาณจะเป็นสายสัญญาณ
นี่นะฮะ
modify นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิป แนะนำการต่อใช้งานไว้แล้วนะครับมาดูการต่อสายสัญญาณกันนะฮะ เริ่มต้นจาก การสับสวิตช์นะครับให้สับลงมาด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับสวิตช์ตัวนี้นะฮะเป็น DIP switch SW2 นะครับ เราก็เสียบ connector นะครับ J3 นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มาเข้า AUX in ของตัวปรีรถยนต์นะครับ แล้วก็ออกจาก front output นะครับนี่นะฮะ front output ของปรีรถยนต์นะครับ มาเข้า connector J4 นะครับ นี่นะฮะปึ๊บนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะนำเอาสัญญาณจาก บลูทูธนะครับมาผ่านปรีรถยนต์นะครับแล้วก็นำวนเข้ามาหาแอมบอร์ดหลัก ZK-HT213G นะครับ และอีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็น sub out นะครับ sub out ก็ออกจากปรีรถยนต์เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มาเข้า Audio In ของตัวแอมขับซับ ZK6002 นะครับ นี่นะฮะ เราก็มาปรับ ในส่วนของ volume sub จากตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือ volume sub นะครับแล้วก็ความถี่ sub นะครับเราแยกปรับอิสระได้เลยนะครับนี่นะฮะ